โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านผมก็ในวันนี้นะผมผมก็จะมาพาดูตัว iOS ยี่สิบหก นั่นเองนะผมซึ่งในวันนี้นะผมผมจะ test ในตัว iPhone 17 Pro นั่นเองนะผมบน iOS ยี่สิบหก นั่นเองนะครับซึ่งบอกเลยว่าจริงๆแกะกล่องมาก็เป็นเวอร์ชันยี่สิบหก แล้วนะผมและนี่ก็คือตัว iPhone 17 Pro นั่นเองนะผมนี่หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับซึ่ง ยู ไอ การใช้งานเนี่ยโอ้โหค่อนข้างที่จะเปลี่ยนหน้าตาลักษณะค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะผมคือพูดง่ายๆว่าใช้ยังไม่ถนัดเลยกันเลยทีเดียวนะผมจังหวะนี้นะครับ <laughs> เอออ่ะเรามาดูอย่างแรกกันเลยนะผมเรื่องที่เขาพูดกันนะครับนั่นก็คือตัว Liquid Glass นั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าเนี่ยถ้าอยู่ในหน้านี้ใช่ปะมันก็ไม่ได้มีอะไรนะแต่ถ้าเรากดค้างเห็นไหม มันมีเอฟเฟกต์นี่เห็นไหม นี่แหละครับ Liquid Glass นะผมเออแล้วก็ในเรื่องของตัวการแจ้งเตือนต่างๆนะครับนี่เห็นไหมการแจ้งเตือนมันก็จะแบบเป็นใสๆเลยนะผมโอ้โห คือสวยมากๆนะครับแต่ว่าก็กินสเปคเครื่องค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะผมและนี่ก็คือหน้าตาตัว Control Center นะครับเห็นไหมว่ามันก็เปลี่ยนไปเยอะพอสมควรเลยเนาะเห็นไหมอืม เยอะเหมือนกันนะครับ นี่ข้างในก็ประมาณนี้คือรูปร่างลักษณะหรือว่าการจัดตำแหน่งอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนเดิมเนาะแต่ว่าในเรื่องของหน้าตาอะไรเงี้ยเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับอืมเป็น Liquid Glass อะเนาะแล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนไปค่อนข้างที่จะหมดทุกอย่างเลยก็ว่าได้นะผมนั่นคือตัวแอปกล้องนั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกตามตรงแล้วว่าแอปกล้องตัว iOS ยี่สิบหก เนี่ยผมเองนะครับก็ใช้ไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะครับเออจริงๆชอบแบบเก่าอ่ะเออชอบแบบเก่ามากกว่านะครับเพราะว่าแบบเก่าเนี่ยไอ้ตรงข้างล่างใช่ไหมมันจะอยู่ตรงประมาณนี้เนาะซึ่งจริงๆแล้วผมว่านะอยู่ตรงเนี้ยนะดีแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเกิดนะสมมติผมจับมือถืออย่างนี้ใช่ปะแล้วอยากจะเปลี่ยนเป็นวิดีโอเนี่ยจริงๆมันก็ทำอย่างนี้ได้แหละแต่แม้แต่บางทีมันไม่ได้มันอาจจะไปกดตรงนี้ก่อน แล้วก็มาเลื่อนนี้ได้นะครับ จริงๆก็คล้ายเดิมอยู่แต่ถ้าเราเนี่ยอยากเลื่อนเร็วๆก็ต้องมาปัดทีเงี้ยทีละนิดทีละนิด ถ้าอยากเร็วเนาะก็ต้องเลื่อนตรงนี้แล้วก็สไลด์มาเห็นนะอืม นี่แหละก็ต้องจับสองมือเนาะเออ แล้วก็ปุ่มซูมเนี่ย หน้าตาคล้ายเดิมนะแต่เปลี่ยนนิดหน่อยเนาะอืม แต่ตำแหน่งอะไรเงี้ยเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เนาะสิบเจ็ด Pro นะครับซูมได้ยี่สิบสี่เท่ากันเลยทีเดียวเนาะแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของการจัดวางของ resolution วิดีโอต่างๆนะผมเห็นไหมว่ามี Full เอช ดี กับ สี่ เค นะผมจัดอยู่ในหน้านี้เลยนะครับไม่ต้องมานั่งจิ้มกดกดกดหนึ่ง สอง สามอะไรอย่างงี้นะผม นี่แหละคือข้อดีนะผม อ่าโอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับตัว สิบเจ็ด Pro Max นะครับผมหรือว่า สิบเจ็ด Pro เนี่ยสามารถถ่าย Full เอช ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate ได้เนาะคือถ้าเป็นตัวที่แล้วเนี่ยมันจะถ่ายได้แค่ตัว เอ่อ สี่ เค นะผม เฮ้ยหรือว่าอันนี้ผมจำไม่ได้นะขออภัยด้วย <laughs> แต่เอาเป็นว่าเนี่ยมันสามารถถ่าย Full เอช ดี หนึ่งร้อยยี่สิบได้แล้ว คือเมื่อก่อนเนี่ยมันจะถ่ายได้แค่ สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบเนาะเออ คือไม่สามารถปรับเป็น เอช ดี ได้นะครับ น่าจะประมาณนั้นนะ ภาพยนตร์ก็เหมือนเดิมเลยนะผม โอเค Slow motion อะไรอย่างงี้นะครับ สองร้อยสี่สิบ frame rate ดู setting สิ นี่ครับ setting ประมาณนี้เนาะ ไม่มีอะไรมากนะครับ คือหน้าตาแค่เปลี่ยนหน้าตาเนาะ แต่พวกการจัดวางอะไรต่างๆเนี่ย เปลี่ยนนิดนึงเนาะ เออ อย่างพวกเรื่องตัวนี้เนี่ยเห็นไหม เปลี่ยนมาอยู่ข้างล่างแล้วนะผมสรุปนะครับ แล้วก็เลือกอัตราส่วนเห็นปะมันกดได้เลยนะเวลาถอยหลังก็เลือกเขาได้เลยนะครับ อืม ประมาณนี้เนาะ รูปแบบนะครับนี่ แล้วก็ตัวนี้เนาะ ปรับแสงก็อยู่ข้างล่างนะครับ โอเค ส่วนวิดีโอเนาะ ตัวนี้นะครับ ด้วยความที่เป็น สิบเจ็ด ซีรีส์นะผม มีตัวนี้มานะครับผม ฟึบ กล้องคู่นะผม โอเค อ่ะ กล้องหน้านะครับ จริงๆ กล้องหน้าเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรหรอกนะผม แต่ว่าด้วยความที่เป็น สิบเจ็ด ซีรีส์เนาะ สิบเจ็ด ซีรีส์มันสามารถถ่ายเป็นแบบนี้ได้นะครับ อืม ก็เป็นรุ่นแบบเฉพาะรุ่น สิบเจ็ด นะผม แล้วก็อีกเรื่องนะครับ ตัวแบตเตอรี่นะครับ เปลี่ยนหน้าตาใหม่แล้วนะผม อืม นิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็คล้ายๆเดิมนะครับไม่ได้มีอะไร แล้วก็แน่นอนนะผมเรื่องการกินความจำเนี่ย เพิ่มไปอีกประมาณ เก้า กิกหน่อยๆเลยนะผม นี่จะเป็นกลายกลายเป็น ยี่สิบ กิกนะผม เยอะมากๆนะครับจังหวะนี้ โอเค อันนี้ความจุ สองร้อยห้าสิบหก นะผม ใช้ไปแล้วเนี่ย หกสิบสอง กิกเลยนะครับ แล้วก็เหลืออยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม นั่นเองนะฮะ อันนี้คือเวอร์ชันที่คือผมยังไม่ได้อัปเดตเลยนะครับ ตั้งแต่ที่ซื้อเครื่องนี้มาเนาะ สิบเจ็ด Pro เนี่ย <laughs> นะฮะก็ยังเป็น iOS ยี่สิบหกจุดศูนย์ อยู่นะครับผม อืม เห็นปะ Liquid Glass นะครับแล้วก็ฟีเจอร์หนึ่งเนาะสำหรับตัวรุ่นที่แบบสูงๆหน่อยนะครับที่จะได้นั่นก็คือแบบเวลาเราหันเครื่องใช่ไหมตัวไอคอนมันจะ แสงมันจะเปล่งตามนี่นี่นี่ดูตรงนี้นะครับคำว่าฟิตเนสเห็นนะ เห็นนะ มันไปตามนะผม อาจจะมองค่อนข้างยากหน่อยนะครับ นี่ iMovie ก็ได้ เออ ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับตัวเรื่องของ ยู ไอ การใช้งานนะผมก็ประมาณนี้แหละนะครับ แต่เรื่องแบตไหลเนี่ยเอาตรงๆนะครับ แบตไหลจริงครับ <laughs> ดูตอนนี้นะผมเห็นไหมหกสิบแปดนะผมนะ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้เนาะสำหรับตัว iOS ยี่สิบหกนะผมบน iPhone 17 Pro นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมีคำถามอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะผมหรือว่าอยากให้ทดลองอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันได้เนาะเออและอีกเรื่องนึงนะครับ ที่ผมว่าน่าจะเจอปัญหานั้นก็คือเนาะเห็นหลายๆช่องเขาเริ่มทำกันแล้ว นั่นก็คือเรื่องของการซูมวิดีโอเนาะซูมวิดีโอเนี่ยด้วยตัว Pro นะ มันจะ ไม่ตรงอ่ะเออคือมันไม่กึ่งกลางอ่ะสมมติถ่ายกึ่งกลาง แต่ว่ามันมันเฉียงอะไรอย่างงี้นะผมจริงๆผมก็เจอนะ แต่ว่ามันเจอในบางสถานการณ์นะผมเออเดี๋ยวค่อยว่ากันนะผมโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ๊ายบายครับผม